เพิ่งจะรู้ สิ่งอัปมงคลกระเจิง เพียงนำเกลือมาวางไว้จุดนี้ของบ้าน เสริมโชคลาภดีนัก ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ สิ่งอัปมงคลกระเจิง เพียงนำเกลือมาวางไว้จุดนี้ของบ้าน เสริมโชคลาภดี เงินไหลมาไม่ขาด เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ใครเป็นบ้าง ซื้อหวยเท่าไหร่ก็ไม่ถูก หรือที่เราไม่ถูกหวย เป็นเพราะกำลังมีเคราะห์อยู่หรือเปล่านะ จึงได้นำการสะเดาะเคราะห์ด้วยตัวเอง อย่างการอาบน้ำเกลือ ในสมัยโบราณมีความเชื่อว่า เกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้ายได้ ปู่ย่าท่านบอก โรยเกลือรอบบ้าน ขับไล่สิ่งชั่วร้าย ดึงดูดโชคลาภ ภูตผีไม่กล้ำกราย ในวันนี้เราจะมานำข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อของเกลือมาบอกกันนะคะ ซึ่งในสมัยโบราณแต่ก่อน เกลือสามารถขจัดอัปมงคล ชั่วร้าย สิ่งชั่วร้ายได้ โดยคนโบราณเรียกว่า โดนลมพัดลมเพ สามารถล้างอาถรรพ์ สามารถกำจัดภัยได้ ตามความเชื่อ เชื่อว่าเป็นภัยที่มองไม่เห็น จะมีอาการหนาวๆ ร้อนๆ ครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนจะเป็นไข้ แต่คำโบราณเชื่อกันว่าเกิดจากคุณไสย หรือบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น คำแนะนำให้ใช้เกลือเม็ด เกลือป่น เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย ในด้านความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนั้น ไม่ว่าเกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคล และสิ่งชั่วร้ายได้ และความเชื่อเกี่ยวกับเกลือมีมากมายหลายอย่าง เช่น ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนั้นสามารถขับไล่สิ่งอัปมงคล ในสมัยโบราณ หากไปงานศพมา เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก่อนที่จะเข้าบ้าน จะมีการโรยเกลือไว้ที่ทางเข้าบ้านเสียก่อน จึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้าน หรือเพียงนำเกลือ 1 กำมือ ปริมาณมากหน่อย มาละลายในน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมกับน้ำอุณหภูมิปกติ เราจะได้เกลือที่เข้มข้นในน้ำอุ่น จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วนำเกลือดังกล่าวมาอาบราด ให้ทั่วตัว ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ 3-5 นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาด และอาบน้ำด้วยสบู่ และสระผม แชมพู สระผมตามปกติ แต่ถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบ ก่อนเช็ดตัวได้ก็ยิ่งดีค่ะ และหากท่านเป็นหนึ่งคนที่ไม่อยากโชคร้าย ให้นำเกลือมาวางไว้ตรงจุดนี้ของบ้าน จะทำให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายกระเจิงหายหมด และยังเป็นการเสริมโชคลาภได้อีกด้วย เรามาดูคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยกันเลยนะคะ ซึ่งเกลือนั้นนอกจากจะนำมาใช้ประกอบอาหารแล้ว ในทางฮวงจุ้ยเชื่อว่าเกลือยังสามารถช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ป้องกันวิญญาณร้าย และนำโชคลาภครอบครัวได้อีกด้วย แต่ทั้งนี้ท่านก็ต้องรู้จักวิธีใช้ โดยการวางชามเกลือไว้ใน 3 จุดดังต่อไปนี้นะคะ เพื่อกระตุ้นโชคลาภตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ย ซึ่ง 3 จุดวางชามเกลือเพื่อเสริมโชคลาภนั้น ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ จุดที่ 1 คือวางชามเกลือไว้หน้าบ้าน โดยประตูหน้าบ้านนั้นเป็นจุดที่สำคัญของการไหลเวียนพลังงานทั้งดีและร้าย โดยยึดหลักตามฮวงจุ้ย เชื่อว่าการวางชามเกลือไว้หน้าบ้าน จะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ป้องกันวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาก่อกวนได้ ช่วยให้คนในบ้านอยู่กันอย่างสงบ และมีความสุขราบรื่น นอกจากนี้การวางเกลือไว้หน้าบ้านยังช่วยดับกลิ่นและไล่แมลงได้อีกด้วยค่ะ จุดที่ 2 นั่นก็คือ การวางชามเกลือไว้ใต้เตียง ตามหลักความเชื่อในศาสตร์ฮวงจุ้ย การวางชามเกลือผสมมะนาวไว้ใต้เตียงนอนนั้น จะช่วยป้องกันวิญญาณร้าย และเสริมโชคลาภ โดยให้นำมะนาวมาหั่นเป็น 4 ส่วน แต่อย่าฝานเป็นชิ้นนะคะ และนำมาวางไว้บนจาน หลังจากวางมะนาวไว้บนจานเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านทำการโรยเกลือลงไป และนำจานมะนาวผสมเกลือนั้นไปวางไว้ปลายเตียงด้านบน ด้านบนศีรษะนะคะ หรือจะเป็นใต้เตียงนอนก็ได้ หลังจากการวางไว้หนึ่งคืน ในตอนเช้าควรทิ้งมะนาวและเกลือที่ใช้แล้ว แต่อย่าใช้มือจับมะนาวหรือเกลือบนจานเด็ดขาดนะคะ มาต่อกันจุดที่ 3 นั่นก็คือการวางชามเกลือไว้ตรงมุมบ้าน โดยบ้านทุกหลังนั้นก็จะมีจุดโชคลาภและอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โดยยึดหลักตามฮวงจุ้ย อันมีความเชื่อกันว่า การวางชามเกลือไว้จุดนี้จะช่วยเสริมโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ธุรกิจการงานก็ราบรื่น คนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข และนอกจากนี้การวางชามเกลือไว้ในทิศตะวันออก จะช่วยให้สมาชิกในครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วย และทางเราจะขอแนะนำเคล็ดลับเพิ่มเติมก็คือ หากท่านต้องการให้ได้เห็นผลเร็ว และเห็นผลได้ดียิ่งขึ้น แนะนำให้ผสมเกลือกับน้ำและเหรียญลงไปด้วยกัน โดยวิธีทำก็คือ ใส่เกลือลงไปในโหลแก้วหรือชาม ประมาณ 3 ใน 4 ส่วนของภาชนะ จากนั้นให้นำเหรียญหกเหรียญมาวางเรียงบนเกลือเป็นวงกลม และเทน้ำลงไปในโหลแก้ว จากนั้นให้วางโหลแก้วบนผ้ารอง แล้วนำไปวางไว้ที่มุมบ้าน แต่จะมีข้อห้ามอยู่ว่า ห้ามปิดฝาโหลแก้วเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ห้ามวางไว้ในพื้นที่ปิด เช่น ตู้ ลิ้นชัก เพราะจะทำให้สูญเสียพลังงานนั่นเองนะคะ และเมื่อครบ 1 ปี ควรจะเทเกลือและเหรียญทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดเกลือน้ำและเหรียญชุดใหม่ด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นมาเอง ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ และให้ท่านหมั่นภาวนาว่า ติหัง จะโต โรทินัง ซึ่งเป็นพระคาถาบูชาทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะเป็นการช่วยเสริมโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ธุรกิจราบรื่น และครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะ ยิ่งภาวนาหลายจบก็ยิ่งดี ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ ถือว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์ โชคดีเข้าบ้านนะคะ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย คนจีนถือว่าเกลือนั้นแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้ เช่น ถ้าฮวงจุ้ยในห้องน้ำไม่ดี ก็จะวางชามเกลือไว้ในห้องน้ำ ในครัวควรมีเกลือติดครัวอยู่เสมอ เกลือเหล่านี้จะช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ ถือว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์โชคดีเข้าในบ้านค่ะ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ ทั้งยังมีประโยชน์ต่างๆ นานาอีกด้วยนะคะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ